แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลองทำรับประทานนะคะ ขาหมูนะคะ กิโลละหกสิบบาทนะคะ บางร้านก็เจ็ดสิบบาทเนาะ แล้วแต่ร้านราคา แล้วแต่แต่ละวันก็ราคาไม่เท่ากันด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับ ราคาขึ้นลงของตลาดนะคะ บางวันก็เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า อะไรเงี้ยค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะเนี่ย ทำเป็นข้าวขาหมูก็ได้นะป้าเล็กว่า ทำแบบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันส่วนนี้เป็นส่วนของคากินะคะ เป็นไงคะ ร่อนค่ะ แค่ใช้เวลากับใจเย็นๆนะคะ เครื่องก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะ ขาหมูหนึ่งจานนะคะ ราคาก็หลายบาทเนาะ ถ้าเราไปซื้อเขา เราทำกินเองก็ นี่นะคะ อร่อย อยู่ที่บ้านเราง่ายๆนะคะ ทีนี้เราจะมาลองชิมขาหมูของเรานะคะ น้ำจิ้มป้าเล็กตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเล็กจะลงคลิปช็อตนะคะ น้ำจิ้มนะ สูตรอยู่ในคลิปช็อตนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ ไม่อร่อยให้เตะ อร่อยจริง ส่วนของคากินะคะ มันจะกึดกึดกึดอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆรับประทานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำขาหมูพะโล้กันนะคะ คากิค่ะ ขาหมูแอนคากินะคะ ความง่ายของเราก็อยู่ที่เจ้าผงพะโล้นี่อีกเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้ผงพะโล้นะคะหนึ่งซองต่อน้ำลิตรครึ่งนะคะ แต่เราจะใส่น้ำสองลิตร เพราะว่าเราจะต้องเคี่ยวนานนะคะ เป็นขาหมู วันนี้เราจะมีเครื่องปรุงเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือสามเกลอนะคะตำเรียบร้อยแล้วค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะตำด้วยกันเรียกว่าสามเกลอนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอเนาะ เปิดแก๊สค่ะ นำสามเกลอของเราลงไปผัดให้หอมนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ลืมแนะนำไปนะคะ ขาหมูค่ะป้าเล็กให้เขาเอากระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นคากินะคะ หั่นมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ โอ้มัวแต่แนะนำเอาลงไปผัดเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ น้ำล้างครกนะคะ เนื้อหมูของเรารับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อหมูของเรารับตัวเรียบ เนื้อหมูของเรารับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำประมาณสองลิตรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะลดลงมานะคะ ผงพะโล้ค่ะ ของรสดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ในช่วงระยะแรกให้เราหมั่นช้อนฟองนะคะ เคี่ยวไฟแรงไปก่อนเนาะ แล้วเราก็จะหมั่นช้อนฟองไปเรื่อยๆนะคะ ต้มมาได้ประมาณ เราต้มมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวป้าเล็กจะใส่เห็ดหอมเนาะ แล้วก็จะเบาไฟแล้วก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงตอนที่ สุกแล้วนะคะ ป้าเล็กตุ๋นไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตุ๋นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ไฟล่างสุดเลย เปื่อยแล้วนะคะ ร่อนแล้วค่ะ คากิของเรานะคะ พะโล้คากินะคะร่อนออกอย่าง ดีเลยค่ะ เปื่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืมพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ พอน้ำเขาแห้งแล้วอะ รสชาติพอดีเป๊ะค่ะ อร่อยค่ะ